ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4898 ที่นี่ที่ไหน หลังจากเฉินผิงและหูมาจือเดินเข้าไปในแสงสีขาวที่นำพวกเขาไปสู่ถนน พวกเขาก็ถูกดูดเข้าไปในนั้นอย่างควบคุมไม่ได้ ทั้งสองคนรู้สึกถึงแรงดูดอันมหาศาลที่กลืนกินพวกเขาอย่างต่อเนื่อง เฉินผิงรู้สึกเพียงว่าร่างกายของเขาไม่สามารถขยับได้ พลังกลืนกินอันแข็งแกร่งยิ่งนี้ทำให้เฉินผิงต้องการต่อต้านโดยสัญชาตญาณ เขาคิดว่ากระบวนการที่ถูกนำไปสู่สวรรค์จะต้องสบายมาก แต่เขาไม่ได้คิดว่ามันจะเจ็บปวดมาก เมื่อเฉินผิงรู้สึกถึงวังน้ำวนลึกเข้าไปในร่างกายของเขา ก็ไม่มีแสงหรือเสียงใดๆอยู่รอบตัวเขา และทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไป เหมือนกับว่าทั้งร่างกายอยู่ในความว่างเปล่า แม้แต่อากาศรอบข้างก็ไม่สามารถรับรู้ได้ เฉินผิงไม่สามารถตรวจจับกลิ่นของหูมาจือได้ ตาไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดได้ และจิตสำนึกทางจิตวิญญาณก็ไม่สามารถตรวจจับสิ่งใดได้ แม้แต่ดวงตาสวรรค์ก็ไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงในสถานที่แห่งนี้ เฉินผิงสามารถหลับตาได้เพียงเล็กน้อย รู้สึกราวกับว่าเขากำลังลอยอยู่กลางอากาศ ฉันไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหน แต่เฉินผิงรู้สึกว่าร่างกายของเขาเหมือนได้เข้าสู่ช่องทางอื่น เพราะเขาสามารถรู้สึกถึงแรงกดดันจากทั่วร่างกาย แม้กระทั่งเบื้องหน้าฉันก็ยังมีแสงสว่างวาบ บูม ทันใดนั้นหลังจากเสียงดังจนหูอื้อเฉินผิงก็รู้สึกเวียนหัวและอวัยวะภายในของเขาดูเหมือนจะถูกบีบเข้าด้วยกัน เฉินผิงต้องการที่จะต่อต้านแต่เขาไม่มีแม้แต่ความแข็งแกร่งที่จะทำเช่นนั้น ขั้นตอนนี้มันเจ็บปวดมาก เหมือนว่าใจจะแจ่มใสแต่กายกลับควบคุมไม่ได้ เมื่อแสงสีขาวทะลุเข้าตาของเฉินผิง เฉินผิงก็ลืมตาในที่สุด สายตาของฉันเริ่มฟื้นตัวแล้วและฉันตื่นเต้นมากๆ เขาอยากรู้จริงๆว่าสวรรค์ที่ทุกคนปรารถนาเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามเมื่อเฉินผิงลืมตาขึ้นช้าๆเขาก็พบว่าตัวเองถูกล้อมรอบด้วยกรงขนาดใหญ่ และกรงนั้นก็ถูกล้อมรอบด้วยโซ่สีดำ เฮ้ยที่นี่มันที่ไหน ท่านอาจารย์ฮู ท่านอาจารย์ฮู เฉินผิงรู้สึกสับสนเล็กน้อยเขาไม่ได้ถูกพาขึ้นสวรรค์เหรอ แล้วเขามาอยู่ในกรงกระทันหันได้ยังไง และเขาไม่ทราบว่าสถานที่นี้คือที่ไหน เฉินผิงพยายามแผ่พลังวิญญาณของเขาออกมา แต่พลังวิญญาณของเขาไม่สามารถแผ่ออกมาได้เลย เฉินผิงตะโกนอยู่นานแต่ไม่มีวี่แววของหูมาจือเลย ในขณะนั้นเฉินผิงเกิดอาการตื่นตระหนกและตะโกนเสียงดัง มีใครอยู่ที่นี่ไหมที่นี่คือที่ไหน แต่หลังจากตะโกนไปหลายครั้งก็ไม่มีใครตอบสนอง ผู้อาวุโสท่านรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหนมันคือสวรรค์หรือไม่ เฉินผิงสามารถขอความช่วยเหลือจากจอมมารฉีหยุนได้เท่านั้น เจ้าปีศาจเมคาแดงส่ายหัวและพูดว่า ข้าไม่รู้ที่นี่น่าจะเป็นคุกใช่ไหม ฉันรู้ว่ามันคือคุกแต่ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันไม่ได้ขึ้นสวรรค์เหรอ ทำไมฉันถึงอยู่ในคุก เฉินผิงเริ่มตื่นตระหนกเขาคงถูกใครสักคนควบคุมก่อนที่จะถึงสวรรค์ด้วยซ้ำ เฉินผิงเปิดตาเทียนหมิงของเขาและเจาะทะลุหมอกดำหลายชั้นภายในกรง เขาต้องการดูว่าฉากภายนอกจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อเฉินผิงลืมตาเทียนหมิงและมองดู เขาก็พบว่ามีกรงแบบนี้อยู่รอบตัวเขา และกรงเหล่านี้ดูเหมือนจะลอยอยู่ที่ไหนสักแห่ง กรงทั้งหมดถูกมัดไว้ด้วยโซ่จนไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในได้ เฉินผิงพยายามดูดซับลมหายใจรอบตัวเขา แต่พบว่าไม่มีพลังงานนางฟ้าใดๆอยู่รอบตัวเขานับประสาอะไรกับพลังงานจิตวิญญาณ มีพลังปีศาจอยู่ในหมอกดำแต่พลังปีศาจนั้นหายากมาก และเฉินผิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากสงบสติอารมณ์ลงแล้วเฉินผิงก็หยิบดาบสังหารมังกรออกมาและฟาดมันอย่างแรงไปทางคุก เขาต้องการทำลายคุกแห่งนี้และออกจากสถานที่นี้ ฉันไม่อาจติดอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ กริ๊ง ดาบฆ่ามังกรได้ฟันไปที่ขอบกรงแอลมันก็ทำให้เกิดเสียงที่คมชัด หลังจากเกิดเพลิงไม่กรงไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด แต่ในทางกลับกันมือของเฉินผิงกลับชาเล็กน้อยจากความตกใจ บทที่ 4899 คุณมาจากไหน โอเชีย เฉินผิงรู้สึกโกรธเล็กน้อยจากนั้นก็ระเบิดพลังทั้งหมดของเขาออกมาและฟันไปที่ขอบกรงอีกครั้ง กริ๊ง ด้วยเสียงดังปังเดียวกันร่างกายของเฉินผิงทั้งหมดก็ปลิวหายไป เฉินผิงรู้สึกว่าอวัยวะภายในของเขากำลังปั่นป่วนเพียงเท่านั้น เขาไม่คาดคิดว่ากรงธรรมดาธรรมดาแบบนี้จะสามารถดักจับเขาได้ ในขณะนี้เขาคิดถึงคำพูดของชายชราและรู้สึกว่ามันมีความหมายมาก ด้วยพลังของฉันแม้จะขึ้นสวรรค์ก็ยังมีอันตรายอยู่ทุกหนทุกแห่ง ตอนนี้เฉินผิงเชื่อเรื่องนั้นแล้ว หากกรงนี้มาจากโลกสวรรค์เฉินผิงรู้ดีว่าเขาไม่มีทางทำลายมันได้ เพื่อนนักเต๋าอย่าเสียพลังงานของคุณไปเปล่าๆไม่มีใครที่มาที่นี่จะหลบหนีได้ เว้นแต่ว่าพวกเขาจะรับโทษจนเสร็จสิ้นและได้รับการปล่อยตัว ในเวลานั้นเองก็มีเสียงชายคนหนึ่งดังขึ้น เฉินผิงตกใจและรีบถาม เต้าโหยวคุณเป็นใครอยู่ที่ไหน ข้าอยู่ในกรงข้างๆเจ้าข้าไม่เคยคิดเลยว่านักฝึกฝนที่เพิ่งไปถึงอาณาจักรอมตะอย่างเจ้าจะกล้าเข้าสู่สวรรค์ อีกฝ่ายดูเหมือนจะแปลกใจเล็กน้อยแล้วพูดว่า เพื่อนนักเต๋านี่คือสวรรค์หรือ ทำไมเราถึงถูกขังไว้ ผมไม่คิดว่าผมทำอะไรผิดทำไมผมถึงต้องได้รับการปล่อยตัวหลังจากรับโทษแล้ว เฉินผิงรู้สึกสับสนและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันเป็นพลเมืองผู้เคารพกฎหมายซึ่งไม่เคยก่ออาชญากรรมใดๆทำไมพวกเขาถึงจับกุมฉันและปล่อยให้ฉันรอการปล่อยตัวหลังจากรับโทษแล้ว คุณยังไม่ได้บรรลุถึงสภาวะขององค์การขึ้นสู่สวรรค์ แต่คุณได้ใช้พลังภายนอกเพื่อขึ้นสู่สวรรค์ นี่ขัดต่อกฎของถนนสายนี้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะขังคุณไว้ ชายคนนั้นกล่าวว่า ข้าถูกเต๋าผู้ยิ่งใหญ่พามาที่นี่ และไม่มีใครพยายามหยุดข้าเหตุใดท่านจึงจับกุมข้า ไปจับกุมผู้ที่นำพวกเรามาที่นี่ซะ เฉินผิงพูดไม่ออกทำไมเขาจึงกลายมาเป็นนักโทษหลังจากถูกนำมาที่นี่ตามปกติ มันไม่มีประโยชน์สวรรค์เป็นเพียงกฎเกณฑ์ไม่ใช่เหตุผลหากคุณพยายามใช้เหตุผลในสวรรค์ คุณจะถูกหัวเราะเยาะ เจ้ามาจากไหนชื่ออะไร เจ้าถูกพาขึ้นสวรรค์ทันทีหลังจากไปถึงระดับแรกของอาณาจักรอมตะ ดูเหมือนว่าจะมีพลังอันทรงพลังอยู่เบื้องหลังเจ้า ข้าจะปล่อยเจ้าไป ชายคนนี้รู้ได้ในทันทีว่าเฉินผิงถูกคนที่ปล่อยเขาไปส่งมา ชื่อของฉันคือเฉินผิงฉันมาจากแดนสวรรค์ดังนั้นบันไดสู่สวรรค์จึงช่วยให้ฉันมีความคล่องตัวขึ้นบ้าง เฉินผิงพยักหน้ารับทราบแล้วถามว่า เพื่อนนักเต๋าคุณมองเห็นฉันได้อย่างไรแต่ฉันมองไม่เห็นคุณ คุณมาจากไหนคุณชื่ออะไร เฉินผิงถามชายคนนั้น ท้ายที่สุดนี่คือคนแรกที่เฉินผิงได้พบเมื่อเขามาถึงอาณาจักรสวรรค์ ดังนั้นเขาจึงต้องถามคำถามให้ชัดเจนเฉินผิงยังได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากชายผู้นี้ หากเจ้าสลายหมอกดำในกรงเจ้าก็จะมองเห็นข้าได้ ข้าชื่อซิ่วรุ่ยผู้ฝึกฝนจากอาณาจักรอู่สู้ข้ายังมาถึงอาณาจักรสวรรค์ด้วยการปีนบันไดสวรรค์ด้วย แต่ตั้งแต่ข้ามาที่นี่ข้าก็ติดอยู่ในที่นี้มานานกว่า500 ปีแล้ว ชายคนนั้นถอนหายใจแล้วพูดว่า เฉินผิงมองดูหมอกสีดำในกรงและโบกฝ่ามืออย่างกระทันหันลมกระโชกแรงขึ้นและหมอกสีดำก็ถูกพัดหายไปทันที หลังจากพัดหมอกดำออกไปเฉินผิงก็พบว่าในกรงที่อยู่ห่างจากคุกเพียงไม่กี่เมตร มีชายผอมโซมีเครา แม้ว่าชายคนนี้ดูอิดโรยแต่เขาก็ยังคงมีจิตใจดี แต่เสื้อผ้าบนตัวของเขาดูขาดรุ่งริ่ง ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนมันมาหลายร้อยปีแล้ว เพื่อนนักฝึกฝนคุณรู้ไหมว่าทำไมพวกเราถึงติดอยู่ในกรงทันทีหลังจากที่เราถูกนำมาที่นี่ เฉินผิงถาม ถ้าเป็นอย่างนั้นหนิงจื้อและสู้อยู่ฉีก็คงติดอยู่ที่นี่แน่นอนถ้าพวกเขามาที่นี่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เฉินผิงก็รู้สึกวิตกกังวลมาก ฉันจะรู้ได้ยังไงและแต่กรงนี้ดูเหมือนจะดักจับเฉพาะพระสงฆ์ที่เป็นมนุษย์เท่านั้น เผ่าพันธุ์อื่นดูเหมือนจะไม่ติดกับดัก เซียวรุ่ยกล่าว หาเอ้ยนี่มันหมายความว่ายังไงว่ากำหนดเป้าหมายไปที่นักเพาะปลูกมนุษย์เหรอ ฉันเห็นว่าใครทำแบบนี้ เมื่อเฉินผิงได้ยินเช่นนี้เขาก็โกรธมากนี่ไม่ใช่การปฏิบัติอย่างเลือกปฏิบัติใช่ไหม รุ่นพี่ข้าจะมอบร่างกายของข้าให้ท่านท่านช่วยทำลายกรงนี้ได้หรือไม่ เฉินผิงถามจอมมารชี่หยุน บทที่ 4,900 ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ขณะนี้ร่างกายของเฉินผิงได้ฟื้นตัวสู่สภาพที่ดีที่สุดแล้ว เขาจะสามารถให้จอมมารฉีหยุนใช้พละกำลังที่มากขึ้นได้ ฉันไม่ได้โม้นะแค่ใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น เจ้าปีศาจเมฆแดงกล่าว เอาละโปรดควบคุมร่างกายของฉันด้วยเถิด ผู้อาวุโส เฉินผิงปล่อยให้จอมมารเมฆแดงเข้าควบคุมร่างกายของเขา เขาไม่อยากติดอยู่ในที่นี่ตลอดไป พร้อมกันนั้นแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากทั่วร่างของเฉินผิง พลังที่ปะทุออกมาจากการเข้ายึดร่างของจอมมารเมฆาแดงทำให้ซิ่วรุ่ยตกตะลึง นี่คือสิ่งที่ผู้ฝึกฝนระดับหนึ่งในอาณาจักรอมตะสามารถปลดปล่อยออกมาได้หรือเปล่า ซิ่วรุ่ยมองเฉินผิงด้วยความไม่เชื่อ หยุดพัก เฉินปิงต่อยกรง พลังอันน่าสะพรึงกลัวถูกปลดปล่อยออกมาอย่างกระทันหัน กรงที่เฉินผิงอยู่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และจากนั้นโซ่สีดำที่อยู่รอบๆกรงก็แตกสลายลงทันที กรงยังพังลงมาโดยตรงแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและหายไป เฉินผิงถูกแขวนคออยู่ในความว่างเปล่า ล้อมรอบไปด้วยกรงนับไม่ถ้วน เพื่อนเต๋าคุณสุดยอดมากคุณช่วยฉันได้ไหม เซียวรุ่ยเอ่ยถามด้วยสีหน้าตกใจ เขาถูกขังไว้เป็นเวลา500 กว่าปีแล้ว หากมีใครสามารถทำลายกรงและปล่อยเขาออกมาได้ เขาก็เต็มใจที่จะมอบตัวให้กับคนเหล่านั้น การติดอยู่ในกรงไม่มีทรัพยากรใดๆที่จะฝึกฝนและไม่มีใครที่จะพูดคุยด้วยมันช่างน่าเบื่อจริงๆ ไม่มีปัญหา เฉินปิงพยักหน้ามันเป็นเพียงชิ้นขนมเค้ก บูม เฉินปิงต่อยกรงที่ขังซิ่วรุ่ยไว้ และกรงก็กลายเป็นผงเมื่อสัมผัสกับหมัดอันน่ากลัวนี้ กรงหายไปและร่างของซิ่วรุ่ยก็ล้มลงทันที เขาไม่ได้บินมานานมากแล้วจนคงลืมเรื่องนี้ไปแล้ว เฉินผิงยื่นมือออกไปและคว้าซิ่วรุ่ยโดยตรง จากนั้นพลังวิญญาณก็พุ่งเข้าสู่ร่างของซิ่วรุ่ย ซึ่งในที่สุดทำให้ซิ่วรุ่ยฟื้นตัวได้เล็กน้อย และใบหน้าของเขาเริ่มมีสีชมพู ซิ่วรุ่ยจับมือเฉินผิงไว้แน่นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสุข หลังจากผ่านไปหลายปีฉันก็หลุดพ้นจากทะเลแห่งความทุกข์มาได้ในที่สุด ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเฉินผิง ถ้าไม่มีเฉินผิงเขาอาจไม่สามารถหลุดออกจากกรงและออกไปได้ แม้จะรอคอยมานานถึง500 ปีก็ตาม สหายเต๋าเฉินขอบคุณมากขอบคุณมาก ดวงตาของซิ่วรุ่ยเต็มไปด้วยน้ำตา และเขาเริ่มร้องไห้จริงๆ มันแค่เรื่องง่ายเรื่องง่ายเอง เฉินผิงกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มจางๆ จู่ๆซิ่วรุ่ยก็หน้าแดงขึ้นทันทีและขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันเพิ่งประเมินคุณต่ำไปฉันไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าพลังที่คุณปลดปล่อยออกมาได้ในระดับแรกของอาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงจะแข็งแกร่งกว่าฉันที่จุดสูงสุดของอาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลง เฉินผิงเพียงยิ้มเล็กน้อยและไม่ได้บอกจอมมารเมฆแดงเกี่ยวกับการครอบครองของเขา เพื่อนผู้ฝึกฝนคุณได้บรรลุถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรอมตะแล้ว คุณต้องการโอกาสและการรู้แจ้งเพียงหนึ่งขั้นตอนเพื่อขึ้นสู่สวรรค์ ทำไมคุณต้องผ่านบันไดสู่สวรรค์ด้วย เฉินผิงอยากรู้มากกว่าซิ่วรุ่ยกำลังคิดอะไรอยู่ เฮ้ฉันอยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรอมตะมาหลายร้อยปีแล้ว แต่ฉันยังไม่สามารถขึ้นไปได้ฉันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ ดังนั้นฉันจึงปีนบันไดเพื่อเข้าสู่สวรรค์ ใครจะคิดว่าคำแนะนำสู่บันไดสวรรค์นั้นจะหลอกลวงได้ขนาดนี้ ถึงขนาดที่คุณถูกขังอยู่ในกรงทันทีที่คุณลืมตาขึ้นมา ถ้าฉันรู้เรื่องนี้ฉันคงไม่พยายามปีนบันไดขึ้นสวรรค์หรอก เซียวรุ่ยถอนหายใจเบาๆเห็นได้ชัดว่าเขาเสียใจกับการกระทำของตัวเองมาก หลายร้อยปีที่ถูกเสียไปในกรงนี้ เพื่อนนักฝึกฝนคุณเคยเห็นคนที่มากับฉันบ้างไหม เฉินผิงอยากถามว่าหูมาจืออยู่ที่ไหน ไม่น่าดูเหมือนนะว่าคุณจะเป็นคนเดียวที่นี่ ฉันไม่เห็นว่าคุณมีเพื่อนเลย สหายของท่านก็เป็นพระภิกษุมนุษย์เหมือนกันหรือ หากเขาเป็นเผ่าพันธุ์อื่น เขาอาจจะไม่ถูกจองจำที่นี่ เซียวรุ่ยถาม เฉินปิงพยักหน้า ใช่ แม้ว่าหูมาจือจะมีกระดูกของอมตะ แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นนักฝึกฝนมนุษย์ นั่นมันยากนะที่นี่มีกรงเป็นหมื่นๆกรงฉันไม่รู้ว่าเพื่อนคุณอยู่กรงไหน เว้นแต่เจ้าของกรงจะรู้ เซียวรุ่ยส่ายหัวและพูดอย่างช่วยไม่ได้ บทที่ 4901 การแบ่งสวรรค์ ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นไม่ไกล ทันใดนั้นแสงสีขาวก็พุ่งออกมาจากกรง บูม เสียงดังสนั่นและมีร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากถ้ำเก่า ใครกันวะที่ตั้งกรงไว้ท้ายถนนวะ ชั่วช้า จริงๆ ฉันเห็นหูหมาจี้เดินเข้ามาด่า เซียวรุ่ยมองดูหูหมาจือด้วยความตกใจ ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยขณะที่เขาถาม สหายเต่าเฉินนี่คือเพื่อนที่คุณกำลังมองหาอยู่ใช่หรือไม่ ใช่ เฉินผิงพยักหน้าจากนั้นมองไปที่หูหมาซื่อแล้วกล่าวว่า อาจารย์หูที่นี่คือที่ใด ฉันจะรู้ได้ยังไงและแต่ที่นี่ต้องเป็นสวรรค์แน่แน่ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนชั่วที่ตั้งกรงไว้ตรงนี้ หูหมาซื่อมองไปรอบๆแล้วพูดว่า ท่านอาจารย์หูตั้งแต่ท่านได้ปลุกความทรงจำของท่านขึ้นมาแล้ว ท่านสามารถบอกข้าเกี่ยวกับกฎเกณฑ์และระเบียบของอาณาจักรสวรรค์ รวมถึงระดับต่างๆของอาณาจักรได้หรือไม่ เฉินผิงถามหูมาจือ ไม่มีระเบียบในสวรรค์ผู้แข็งแกร่งย่อมเป็นที่เคารพหากคุณอยู่ในระดับสูงและแข็งแกร่ง นั่นก็คือกฎเกณฑ์นั่นคือระเบียบ คุณคิดว่าใครเป็นคนคิดกฎแห่งสวรรค์ขึ้นมา กฎเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นโดยเหล่านักบุญผู้ยิ่งใหญ่ กฎเหล่านั้นน่าทึ่งมากพวกเขาจึงบอกว่านี่คือกฎและกฎเหล่านั้นก็กลายมาเป็นกฎในที่สุด สักวันหนึ่งหากคุณกลายเป็นผู้ครอบครองจักรวาล สวรรค์แห่งนี้ก็จะไม่มีความหมายใดๆ และนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ก็จะไม่มีความหมายใดๆ คุณสามารถฆ่าพวกเขาได้ด้วยการตบเพียงครั้งเดียว หูหมาจี้กล่าวด้วยความไม่พอใจอย่างยิ่ง หยุดยกยอฉันแล้วเล่าเรื่องสวรรค์ให้ฉันฟังหน่อยสิ เฉินผิงพูดไม่ออก หากจอมมารสกาเลตคลาวไม่ได้ลงมือเมื่อกี้ เขาก็คงไม่สามารถออกจากกรงได้ยิ่งกว่านั้นการพูดถึงการเป็นเจ้านายของจักรวาลถือเป็นเรื่องเกินจริงเกินไป เขาควรคิดหาสถานการณ์ปัจจุบันให้ชัดเจน คุณน่าจะรู้แล้วว่าสวรรค์มี 36 ระดับใช่ไหม หูหมาจี้กล่าว ใช่ เฉินปิงพยักหน้า สวรรค์ทั้ง 36 ชั้นในสวรรค์นี้แบ่งออกเป็น 12 ชั้นล่าง 12 ชั้นกลางและ 12 ชั้นบน และในแต่ละชั้นทั้ง 12 ชั้นมี 3 ชั้นที่เป็นระนาบเล็ก นักบำเพ็ญเหล่านั้นที่นำโดยเต๋าอันยิ่งใหญ่หรือเข้าสู่สวรรค์ด้วยวิธีอื่นๆทั้งหมดจะเข้าสู่สวรรค์ทั้ง 3 อมตะในสวรรค์ทั้ง 3 นี้ล้วนเป็นอมตะที่กระจัดกระจาย และพวกเขาล้วนเป็นนักบำเพ็ญที่ดุร้ายที่ไม่ได้รับเครื่องรางอมตะ ดังนั้นผู้ฝึกฝนทุกคนที่อยู่ต่ำกว่าสวรรค์ชั้นที่ 3 จึงถูกมองลงมา นี่เป็นสาเหตุที่ผู้ฝึกฝนบางคนเลือกที่จะฝึกฝนอย่างช้าๆเพื่อขึ้นสู่สวรรค์มากกว่าที่จะแสวงหาคำแนะนำจากเต๋าอันยิ่งใหญ่ และนักบำเพ็ญเหล่านั้นที่ฝึกฝนด้วยตนเองและขึ้นสู่สวรรค์ได้นั้นก็จะขึ้นสู่สวรรค์ชั้นที่ 4 โดยตรง เหล่าอมตะเหล่านี้คืออมตะทางโลกและมีจุดแข็งที่อ่อนแอที่สุดในสวรรค์ คนต่อไปคืออมตะมนุษย์อมตะสวรรค์อมตะชั้นสูงอมตะแท้จริงอมตะทองคำอมตะทองคำต้าหลัวขุนนางอมตะราชาอมตะจักรพรรดิอมตะและนักบุญ อาณาจักรเหล่านี้ยังแบ่งออกเป็น 9 ระดับ แต่เมื่อคุณไปถึงสวรรค์คุณจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากภัยพิบัติสายฟ้าอีกต่อไปเมื่อคุณก้าวไปสู่อาณาจักรที่สูงขึ้น แทนที่คุณจะต้องขึ้นไปยังแพลตฟอร์มอมตะ เพื่อจะก้าวไปสู่อาณาจักรหลักแต่ละแห่ง คุณต้องขึ้นไปยังแพลตฟอร์มอมตะก่อน ตอนนี้เจ้าอยู่ในอาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงอมตะเท่านั้น ไม่ใช่อมตะที่หลุดลอยอดทนกับมันช้าๆก็พอ หูหมาซื่อตบไหล่เฉินผิงแล้วพูดว่า ท่านอาจารย์ฮูก่อนที่ท่านจะมาเกิดใหม่ ท่านอยู่ในสวรรค์ชั้นไหน ท่านอยู่ในอาณาจักรใด เฉินผิงถาม เฮ้ฉันอยู่ในจุดสูงสุดของอาณาจักรอมตะของมนุษย์แล้ว อีกไม่นานฉันจะกลายเป็นอมตะบนสวรรค์และออกจากสวรรค์ชั้นที่หอกอ น่าเสียดายที่ข้าถูกผู้หญิงหลอก มันเป็นการสูญเปล่าการฝึกฝนนับพันปีของข้า หูหมาซื่อกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าโศกและโกรธ เซียวรุ่ยที่ยืนอยู่ข้างๆไม่กล้าพูดอะไรสักคำหลังจากได้ยินสิ่งที่หูมาจือพูด มนุษย์อมตะ สุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ เขาพยายามเต็มที่แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถขึ้นไปได้ และในที่สุดก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขึ้นบันไดเพื่อเข้าสู่สวรรค์ ตอนนี้แม้ว่าเขาจะตระหนักถึงการขึ้นสู่สวรรค์ เขาก็ยังสามารถเป็นอมตะได้เท่านั้น เซียนบนโลกล้วนเป็นขยะในแดนสวรรค์ ไม่ต้องพูดถึงเซียนที่กระจัดกระจายเหล่านี้ ไม่มีใครยอมลืมตาขึ้นมาดูพวกเขาเลย เฉินผิงกำลังฟังคำพูดของหูมาจือและลืมถามหนานปาเทียนและคนอื่นๆว่าพวกเขาอยู่ในอาณาจักรไหนและระดับไหน บทที่ 4902 ชั้นออกไปไม่ได้ ผู้อาวุโสท่านอยู่อาณาจักรไหน เฉินผิงถามจอมมารชิหยุน ฉันไม่ได้อยู่ระดับไหนไหนทั้งนั้นอย่าถามเลย จอมมารเมฆแดงพูดอย่างโกรธจัด เรื่องนี้ทำให้เฉินผิงสับสนเล็กน้อย เขาแค่ถามเกี่ยวกับอาณาจักรเท่านั้น ทำไมเขาถึงโกรธมาก แต่เนื่องจากเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ถาม เฉินผิงจึงไม่ได้ถาม ออกไปจากที่นี่ก่อนเถอะ เฉินผิงกล่าว หูมาจือและซิ่วรุ่ยต่างก็พยักหน้า ทั้งสามคนบินขึ้นไปพร้อมๆกันเนื่องจากมีหมอกดำปกคลุมอยู่รอบตัวพวกเขา และพวกเขาไม่รู้ทิศทางพวกเขาจึงได้แต่บินขึ้นไปเพื่อดูว่าจะหนีออกจากที่นี่ได้หรือไม่ โชคดีที่ไม่มีข้อจำกัดใดใดที่นี่และเฉินผิงกับเพื่อนๆก็สามารถบินได้อย่างอิสระ ระหว่างทางคนทั้งสามก็รีบวิ่งขึ้นไปโดยมีหูหมาซื่อเป็นผู้นำและไม่ทราบว่าพวกเขาทำลายกรงไปกี่กรงแล้ว ดูเหมือนนะว่าความแข็งแกร่งของชายผู้นี้จะเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากความทรงจำของเขาถูกปลุกขึ้นมา ตอนนี้เฉินผิงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอีกแล้ว ด้วยวิธีนี้คนทั้งสามไม่รู้ว่าพวกเขารีบเร่งมานานเพียงใด แต่ดูเหมือนนะว่าจะไม่มีจุดสิ้นสุด ฉากโดยรอบยังคงเป็นหมอกดำและมีกรงอยู่ทุกที่ ถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปเราจะหาทางออกไม่ได้และหมดแรงแน่ หูหมาซื่อกรอกตาแล้วพูดว่า แบบนี้ไม่ได้ผลหรอกเราต้องหาทางออกให้ได้ ถ้ามัวแต่เดินเตร่ไร้จุดหมายแบบนี้ เราก็ออกไปไม่ได้หรอก เฉินผิงรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ทางแก้ไข ดังนั้นเขาจึงพูด แต่เราไม่รู้ว่าทางออกอยู่ที่ไหน ซิลรุ่ยกล่าว ให้ฉันดูว่าฉันสามารถเผาสถานที่แย่แย่นี้ลงได้หรือไม่ เฉินผิงตัดสินใจใช้ไฟวิเศษของเขาเผาสถานที่แห่งนี้โดยตรง แม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่สบายใจมากที่ถูกเผาด้วยไฟ แต่มันก็คุ้มค่าหากพวกเขาสามารถเผาสถานที่นี้ลงและจากไป สหายเต๋าเฉินหากเจ้าจุดไฟเจ้าจะไม่เผาพวกเราตายหมดหรอกใช่ไหม ซิลรุ่ยถาม แม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าเฉินผิงมาก แต่เขาไม่กล้าดูถูกเฉินผิง อย่ากังวลคุณจะไม่ถูกเผาจนตายหรอก หลังจากเฉินผิงพูดจบจู่ๆก็มีเปลวไฟพวยพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขา เปลวไฟเกิดจากการรวมตัวของไฟหลายกอง ก่อให้เกิดคลื่นความร้อนพวยพุ่ง เฉินผิงฟาดดาบของเขาด้วยพลังทั้งหมดของเขา และท้องฟ้าและพื้นดินก็เต็มไปด้วยเปลวเพลิงทันที ไฟไม่รุนแรงมาก ในขณะนี้รอบๆพวกเขานั้นไม่ปรากฏหมอกดำอีกต่อไป แต่กลับมีลูกไฟแทน ในไม่ช้าเสียงกรีดร้องก็เริ่มดังขึ้นควรจะเป็นคนที่ติดอยู่ในกรงที่ไม่สามารถทนต่อความร้อนของไฟได้ สหายนักบวชเฉินควรมีคนถูกคุมขังอยู่ที่นี่ไม่น้อยใช่ไหม ซิลรุ่ยถาม เฉินผิงไฟของคุณคงไม่เผาทุกคนในกรงจนตายหรอกใช่ไหม หูมาจือถาม ไม่ไฟของฉันมุ่งเป้าไปที่ปีศาจเท่านั้น หากเป็นนักบำเพ็ญตบะมนุษย์เขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บจากไฟนี้ เฉินผิงกล่าว เฉินผิงรู้ว่าผู้ที่ถูกคุมขังที่นี่ล้วนแต่เป็นมนุษย์ผู้ฝึกฝน ดังนั้นเขาจึงได้คำนึงถึงเรื่องนี้ไว้แล้ว ไฟสุดท้ายที่เพิ่งปล่อยออกมามีเป้าหมายแค่ที่เหล่าปีศาจเท่านั้น เสียงกรีดร้องนั้นก็เป็นเสียงกรีดร้องของนักฝึกฝนปีศาจเช่นกัน พร้อมๆกับเสียงกรีดร้องนั้นคลื่นแห่งความหนาวเย็นและความเศร้าหมองก็ยังคงพัดเข้ามา ราวกับต้านทานความร้อน แต่ความหนาวเย็นและอากาศมืดมนนี้ไม่อาจต้านทานไฟที่น่ากลัวรอบด้านได้ เพียงแค่ไม่กี่ลมหายใจอากาศที่หนาวเย็นและมืดมิดก็หายไป ต่อหน้าเฉินผิงและคนอื่นๆจู่ๆวังน้ำวนก็ปรากฏขึ้นและไฟก็ถูกดึงดูดโดยวังน้ำวนก่อให้เกิดพายุไฟ ดวงตาของเฉินผิงเป็นประกาย ไปกันเถอะนี่อาจจะเป็นทางออก หลังจากพูดจบเฉินผิงก็พาหูมาจือและซิรุ่ยมุ่งตรงไปที่วังน้ำวน ในเวลาเดียวกันไฟโดยรอบก็หายไปและร่างของเฉินผิงและคนอื่นๆก็ตกลงไปในกระแสน้ำวน ระวังไว้เถิดที่นี่มีพลังชั่วร้ายมากมาย เฉินผิงเตือนใจหูมาจือและซิรุ่ย ขณะที่เฉินผิงพูดจบจู่ๆกลุ่มหมอกสีดำก็พุ่งออกมาจากรอบๆวังน้ำวนท่ามกลางหมอกดำนั้นมีหน้าผีที่ดูน่ากลัวมาก พึงคุณยังอยากจะหยุดพวกเราอยู่อีก เหรอ เฉินผิงผงาถอยอย่างเย็นชาและเรียกดาบสังหารมังกรที่ยังคงลุกโชนด้วยเปลวเพลิงทันที สิ่งมีชีวิตชั่วร้ายเหล่านี้กลัวไฟมากที่สุด บูมบูมบูม เฉินผิงฟาดดาบออกมาหลายเล่มอย่างต่อเนื่อง และพลังดาบนั้นมีพลังไฟที่รุนแรง สามารถเอาชนะใบหน้าผีเหล่านั้นได้ทันที บทที่ 4903 แค่เรื่องตลก เฉินผิงและเพื่อนของเขาสามารถเข้าไปในกระแสน้ำวนได้สำเร็จ แต่ทันทีที่พวกเขาเข้าไปก็ปรากฏใบหน้าผีที่แออัดยัดเยียดและน่าเกลียดอย่างยิ่งอยู่รอบตัวพวกเขา ใบหน้าผีเหล่านี้ถูกปกคลุมด้วยหมอกดำและมีกรงเล็บที่เหมือนหนวดอยู่รอบๆพวกมัน อย่าหยุด ร่างสีทองอันเป็นอมตะของเฉินผิงถูกเปิดใช้งาน และร่างทั้งหมดของเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทองทันที และรอบๆพวกเขามีโล่ป้องกันที่เกิดจากไฟสูงสุดปรากฏขึ้น ใบหน้าของซิลรุ่ยดูน่าเกลียดมากในขณะนี้ แม้ว่าเขาจะอยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะก็ตาม แต่ติดอยู่ในนี้มานานหลายร้อยปี ร่างกายก็ยังไม่ฟื้นตัว ยิ่งกว่านั้นนี่คือสวรรค์และผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรอมตะ ไม่กล้าที่จะทำอะไรโดยประมาท หูหมาซื่อเดินตามไปในตอนท้ายโดยมองไปที่ใบหน้าผีที่แออัดอยู่รอบตัวเขาและสาปแช่งอย่างโกรธจัด ไอ้เวรเอ๋ยถ้าแกกล้าแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาซะแกพยายามทำให้ใครกลัวด้วยสิ่งเหล่านี้ หลังจากที่หูหมาซื่อพูดจบยัน3อันก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา จากนั้นเขาก็โยนยันเหล่านั้นในมือของเขา บูม ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามอันดังและพลังงานอันแข็งแกร่งมหาศาลก็ระเบิดออกไปทั่ว พร้อมกับแสงระเบิดที่ส่องสว่างไปทั่วกระแสน้ำวนอย่างสว่างไสว ในขณะนี้เฉินผิงและคนอื่นๆสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าใบหน้าผีที่แน่นขนาดนี้กลายเป็นผู้ชายที่แผ่รัศมีแห่งความตายและถือขวานรบ หนวดปลาหมึกและหน้าผีพวกนี้งอกออกมาบนตัวของผู้ชายคนนี้เหมือนเส้นผมเลย เฉินปิงและลูกน้องของเขาตัวเล็กเท่ามดเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ชายคนนี้ นี่มันอะไรวะไอ้นี่มันสร้างกรงนี่ขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ย เฉินผิงมองดูชายที่สูงกว่าภูเขาและอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลาย บูม ชายคนนี้ไม่รอให้เฉินผิงและคนอื่นๆตอบสนองเขาเพียงแต่ฟาดขวานรบในมือและพุ่งเข้าหาเฉินผิงและคนอื่นๆ คราวนี้รัศมีแห่งความน่าสะพรึงกลัวพุ่งเข้ามาหาเขา และในเวลาเดียวกันหนวดปลาหมึกเหล่านั้นและใบหน้าผีก็โจมตีพร้อมกันด้วย พื้นที่ในกระแสน้ำวนนี้ค่อนข้างแคบ และเมื่อรวมกับการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวนี้ เฉินผิงและสหายของเขาไม่มีที่ไหนให้ซ่อนอีกแล้ว เซียวรุ่ยตกใจมากเมื่อเห็นฉากนี้จนตาเบิกกว้าง และเริ่มรู้สึกเสียใจที่ได้ออกมาจากคุก คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณตายหลังจากออกไปแล้ว คุณก็คงต้องอยู่ในคุกแทนบางทีหลังจากเวลานานคุณอาจจะได้รับการปล่อยตัว ไอ้โง่เอ๋ยการตัวสูงมันไม่มีประโยชน์หรอก เมื่อเห็นเช่นนี้หูหมาซื่อก็สาปแช่งด้วยความโกรธ จากนั้นก็โจมตีด้วยฝ่ามือขวาทันที รูนน้ำแข็งสีฟ้าปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของหูมาจือ เมื่อเครื่องรางน้ำแข็งระเบิดขึ้น บริเวณโดยรอบก็เต็มไปด้วยความเย็นยะเยือกทันที บูม ลมหายใจทั้งหมดรวมไปถึงหนวดนับไม่ถ้วนและใบหน้าผี ก็ถูกแช่แข็งทันทีในขณะนี้ ไอ้หนุ่มรูปร่างเหมือนภูเขาตรงหน้าเขายังคงฟาดขวานของเขาไม่หยุด ดูเหมือนเวลาจะหยุดนิ่งในขณะนี้ จากนั้นหูหมาซื่อก็เอื้อมมือออกไปอย่างอ่อนโยนและชี้ไปที่หนวดอันหนึ่ง คลิกคลิกคลิก พร้อมกับเสียงแตกกระจายวัตถุที่ถูกแช่แข็งทั้งหมดตรงหน้าเขาได้กลายเป็นผง เซียวรุ่ยมองดูหูมาจือด้วยความตกใจ ผมตกใจมากจนพูดไม่ออก เฉินปิงก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกัน เขาจ้องไปที่หูมาจือแล้วพูดว่า อาจารย์หูไม่เลวเลยท่านมีทักษะบางอย่าง ไร้สาระฉันแทบจะเป็นสิ่งมีชีวิตจากสวรรค์เลยนะ ถึงแม้ว่าฉันจะกลับชาติมาเกิดใหม่แล้ว แต่ความสามารถเหล่านั้นยังคงอยู่ในหัวของฉัน หลังจากมาถึงสวรรค์แล้วฉันสามารถกลับไปในอดีตได้ภายในเวลาอันสั้น ฮูหมาจือพูดด้วยท่าทีอวดดี ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องพึ่งอาจารย์ฮูให้ปกป้องฉัน เฉินผิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ฉันปกป้องคุณได้แต่คุณต้องหาผู้หญิงให้ฉันบ้าง คุณเป็นที่ชื่น ชอบของผู้หญิงดังนั้นหามาให้มากขึ้นและให้ฉันบ้าง หูหมาจี้กล่าว เฮีย เฉินผิงกรอกตา เซียวรุ่ยที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็พูดไม่ออกเช่นกันเมื่อฟังบทสนทนาระหว่างหู มาจือและเฉินผิง ฉันแค่ล้อเล่นฉันจะไม่แต่ผู้หญิงของคุณ หูหมาซื่อตบไหล่เฉิน ผิงแล้วพูดว่า ไปกันเถอะเจ้าหมอนั่นเป็นแค่หุ่นเชิดเท่านั้น เขาไม่ใช่เจ้านายของกรงนี้แน่นอน เฉินผิงพยักหน้าและมีคนจำนวนหนึ่งก็รีบวิ่งไปข้างหน้าอย่าง รวดเร็วผ่านช่องกระแสน้ำวน